อยู่ที่ตลาดปลาเขื่อนลำปาวนะครับลำน้ำปาวนะอยู่ท้ายเขื่อนนะครับผมนี่เส้นนี้ไปกาฬสินธุ์นะอยู่ที่ประตูตลาดหลังเขื่อนนะครับผมปลาสดปลาทุกอย่างนะครับผม อยู่ที่เขื่อนลำปลาขยงปลากดก็มีเนี่ยปลาบึกก็มีปลาบึกปลาสวายนะครับผมแล้วก็มีพวกของฝาก พวกปลาอ๋อตั๊กแตนเนี่ยครับผมสวยๆเลยนะครับผมนะสดเลยนะนี่คือสดๆนะครับผมก็จะมีปลาซิวปลาสร้อยปลาเล็กปลาน้อยเนาะปลาซิวน้อยนี่ครับผมนี่ปลาส้มเป็นถุงๆอันนี้เป็นนี่เขตคืออำเภออะไรครับผม
สหัสขันธ์ค่ะ
สหัสขันธ์อยู่เนาะแล้วก็เขื่อนนี่ก็เป็นของปลาส้มนี่แหละครับผมปลาพวกโลทักบาท
ตัวละ100 กว่าบาทจ้ะ
ตัวละ100 กว่าบาทเองโลเท่าไหร่นะเป็นกิโล
โลละ50 บาท
50 บาทนะไม่แพงอันนี้ปลา
สวายเขื่อนลำปาว
เนาะก้างก็จะนิ่มเนาะปลาส้มมันจะนิ่มแล้วแต่ก้างมันจะนิ่มนะเพื่อนนะก้างนิ่มก็กินง่ายๆเนาะนี่จ้ะอันนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงแคปหน้าจอแล้วก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับผมขอบคุณครับผมเรามีอะไรมั่งขออนุญาตเด้อ
ค่ะส้มปลาโดก็มีนะคะของหายาก
ของหายากหากินยากไม่เคยกิน
กินยากนะ
อยากได้อยู่
นี่ก็ทำเป็นถุงนะ
ถุงเท่าไหร่ถุงละ100เนาะปลานิลเอ้ยปลาสวายอันนี้ปลาสวายปลาส้มปลาพวกอะไรนะครับปลาสดก็มีของฝากเขื่อนลำปาวเนาะสวยๆแบบนี้เลยมีทุกวันครับผมโอเคขอบคุณนะครับผมจ้าฝากแนะนำให้ผมมาจาก YouTube นะลุงน้อย channel
ช่องไหนค่ะช่องไหนนะ
ลุงน้อย channel
ลุงน้อย channel
ปลากดนี่ครับผมแล้วขายยังไงครับ
โลนึง150 บาท
อ๋อ150 บาทนะถูกได้เนาะ
ขาวสดโลละ50
อันนี้150ผมไปซื้อที่ตลาด200ผมพ่วงหน่อยๆนะโมงทุ่มหนึ่ง6 โมง 1 โมง
6 โมงแล้วแต่บางวันก็
แล้วแต่สะดวก
จ้ะ
เนาะ
แล้วแต่
นี่แล้วก็มีทุกวันนะพี่เนาะตอนนี้มันช่วงบ่ายแล้วเนาะ3 โมงเนี่ยนะครับสนใจก็โทรมาก่อนครับผมอยู่ที่ตลาดปลาเขื่อนลำตะคองอะไรนะหมาในหมาอะไร
หนองมาในจ้ะ
หนองมาในเนาะ
สะพานปลาหนองมาใน
โอ้ยังสดๆอยู่เลยเนี่ยพองาบพองาบอยู่เลยเนี่ย <laughs> ปลาสองคันเลยเหรอ่ะสองคันเลย
อันนั้นปลาเขา
อ๋อคนละคัน
เขาไปหามา
อ๋อนี่พี่มานี่แบบนี้ก็มีนะครับผม